สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องช้างพลายธันวาเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม โอ้ วันนี้ก็เอามาล่ามข้างนอกครับได้ยินแต่เสียงเล่นน้ำนะครับผม หายครับผมหาก่อนหายังไม่เจอครับ โอ้ลงไปเล่นน้ำข้างล่างครับ ได้ยินเสียงพ่อควานนะครับผมเงียบกริบเลย แอบฟังนะครับแอบฟังอยู่ โอ้ได้ยินแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วครับผมอ้าวนิ่ง เออ เอา อยู่นี่นี่เองนะครับผมโอ้เจอแล้วเจอแล้วครับผม โอ้ เละเลยนะครับผมดูลงไปเล่นน้ำนะครับผม ถอยไปถอยไปเล่นไป เล่นไป โอ้ไม่เล่นแล้วนะครับขึ้นมาเลยนะครับผม เราจะแอบมาดูสักหน่อยนะครับผม โอ้ เราจะแอบมาดูสักหน่อยนะครับผมรู้อีกนะครับผม โอ้มาแล้วมาแล้ว เล่นพอแล้วบอ เล่นพอแล้วจะพาไป กินอ้อย <laughs> ก็ได้เวลานะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงนะครับผม ก็พามาแต่เช้านะครับผมหกโมงนะครับผม พอยังรูปรอ พอแล้วบออิ่มแล้วยัง เล่นน้ำพอแล้วยัง ดึงเอาดึงมา ดึงมา ดึงเร็ว เออ เออดึงไปไปเลย ไปนู่นแหละเอาไป ดึงไปดึงไปอีกเอาดึง ดึงไปเลย ดึงไป ดึงไปดึง อ่าสงสัยจะตึงโซ่แล้วนะครับผมก็ได้เวลาพอดีนะครับผม ก็จะพาไป พาไปขายของก่อนเด้อนี่พาไปขายผลไม้ก่อนเด้อนี่ เนาะ หาทุนทำบ้านก่อนเด้อนี่เนาะอ่าได้เวลาพอดีนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากเมตตาด้วยนะครับผมพลายธันวานะครับผม <laughs> เออ ครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ผมเมตตาด้วยนะครับ ผมหาคะแนน ทำบ้านอยู่นะครับผม ครับขอบคุณครับ